พวกนี้มาดักอวนโดยผิดกฎหมายนะครับ ตอนนี้ ลากอวนแบบใช้ตะข่ายผิดกฎหมาย ข้างล่างลากคลองน้ำอยู่นี่ นะครับ ลากอวนที่ถูกกฎหมายก็จะเป็นที่ ลากอวนตามคลองบ้านเราเอง อันนี้เล่นอย่างนี้เลย นะครับ ตอนนี้ คลองนี้คลองสาธารณะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะลากง่ายๆนะครับของสาธารณะ ตอน คนส่วนใหญ่นะครับคลองหลวงนะครับ ตกบา ใส่รอบใส่ใส่ได้ ถ้าลากอวนอย่างนี้ก็ อย่างว่านะครับปลาเล็กปลาน้อยก็ผิดกฎหมายหมด คลองนี้ดูคลองใหญ่นะครับ นี่เยอะแยะยาวไปถึงนั่นเลย นะครับ นี่ นู่นอีกฝั่งนึงครับฝั่งด้านนู้นก็มี นะครับนี่ คลองทุกอย่าง นะครับ นี่ ลากอวนนี้ต้องอยู่ลักษณะว่า ลุงดำว่าน่าจะอยู่ที่ คลองหรือบ่อน้ำส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็นของสาธารณะนี่ ก็ผิดกฎหมายนะครับเพราะวันนี้ ตาห่างกับ ตาถี่มากนะครับปลาเล็กปลาน้อยก็จะหมดนะครับ นี่ ทุกอย่างมันอย่างว่าแหละมันต้อง นี่ก็ได้เป็นกระสอบสองกระสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลองด้านนี้ก็รอตรงนี้ก็รอ ฝั่งนี้ก็ลากแล้วครับฝั่งนี้ ฝั่งด้านนี้ก็ลากแล้วนะครับเนี่ยฝั่งด้านนี้ก็ลากแล้ว ฝั่งด้านนี้ก็ลากไปแล้วฝั่งด้านนี้ ด้านของฝั่งนี้ นี่ก็ลอยลากไปแล้วนะครับฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ก็ได้ปลาไปหลายกระสอบ พวกนี้ก็จะได้อวนเยอะเลยครับนี่ เป็นกระสอบก็ลากลอยไปงั้น นะครับนี่ อวนปากใหญ่ขนาดนี้ นี่นะครับ นี่รถกระบะอยู่ข้างบนด้านนู้น รถกระบะอยู่ข้างบน ฝั่งข้างบนเป็นรถกระบะ ฝั่งนี้ก็ลากอวนและตะข่าย นะครับนี่ ลอยเต็มคลองน้ำอวนแหปากหนึ่งประมาณสัก 7 ถึง 8 คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่รออยู่ฝั่งนู้น นะครับนี่ อวนพวกนี้นะถ้าทำไม่ถูกต้องนะ ก็ไปดักที่คลองของตัวเองนะครับหรือเป็นพวก ทุ่งนาที่มีโฉนดหรือกรรมสิทธิ์ถ้าไปลากทุ่งนาคนอื่นก็ผิดกฎหมายอยู่ดี นะครับนี่ แต่รู้สึกว่าจะพื้นใหญ่เหมือนกัน นะครับตอนนี้ เยอะแยะนะครับการลากอวนเนี่ย ลากอวนบางทีมันก็มีเยอะนะ ปลาตรงนี้ก็ได้เป็นกระสอบสองกระสอบ สอบปุ๋ยครับตอนนี้รถพวกนี้รถที่อยู่ฝั่งข้างบนนี่ก็มีถังแช่เย็นเลย ถังแช่เย็นและถังอวนรออยู่ ดักอวนรออยู่คน 4-5 คนอยู่ฝั่ง ปลามันจะสูญพันธุ์นะครับ นี่ เรารอน้ำหลากน้ำไหลนะครับตอนนี้ ก็จะมีที่อยู่แล้วกันว่า นะครับแหอวน ไอ้นี้พวกนี้จะใช้ตะข่ายประมาณสัก2 เซนนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยใส่ได้เยอะเลย นะครับตอนนี้ ปลาเยอะปลาน้อยได้เยอะแยะเลย อันนี้มันต้องใช้คนจำนวนมากนะครับเวลาดักอวนผืนหนึ่ง อย่างน้อยๆก็ 6-7 คนขึ้นไป นะครับนี่ หนูหลากอวนทุ่ง หวานแหหวานอะไรก็หากินตกกุ้งตกปลาตะข่าย ข่ายด้านนะครับนี่ เรามาดูการลากอวนนะครับนี่ นะครับ ได้ปลาเยอะนะครับในรถนี่ก็ ประมาณสัก3 กระสอบปุ๋ยแต่ก็ใส่ถังแช่แข็งไว้ด้วย สีน้ำเงินสีส้มอยู่ในรถนะครับ จะได้ปลาสดตลอด นะครับสวัสดีครับจากลุงดำมาดูการลากอวนที่คลองน้ำจระเข้นะครับ